สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกงรณกร ขออวยพรในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ สิบสอง ราศีดวงจงเปิดรับ เจ้ากระต่ายหิ้วทรัพย์นับล้านมามอบให้ มหาเทพอิศวรเจ้าพรหมนารายณ์พิฆเนศ อินทราเทวาทั้งหลาย ประทานพรอำนวยมงคลชัยทั้งแปดทิศ เทพอสูรเวสสุวรรณวิรุณหก ทะตรัตวิรูปักษ์มีฤทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาด ประทานโชคเสริมการงานเชิญลาภแก่ทุกราศี หิรันธนาสูรกืนกินโรคาให้ดับศูนย์ ครูอาจารย์ทั้งร้อยแปดดลบันดาลปัญญาให้แก้ไขได้ทุกปัญหา พระเกจิสอนธรรมะพุทธองค์ ต่อบุญเพิ่มบารมี อสุรินทราราหูหนุนดวงให้เจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก